สองปีกว่าแล้วนะครับสำหรับ MonsterVerse ที่เงียบหายไปนับจาก Godzilla versus. Kong ที่เข้าฉายเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทว่าล่าสุดการรอคอยก็สิ้นสุดลงครับ เมื่อทาง Apple ที วี ได้ปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์ซีรีส์ที่เป็นส่วนหนึ่งของ MonsterVerse ให้เราได้ดู ในชื่อเรื่อง Monarch Legacy of Monsters วิดีโอนี้ The Moof เอาข้อมูลเบื้องต้นของซีรีส์เรื่องนี้มาคุยให้ฟัง รวมทั้งประเด็นน่าสนใจจากหนังภาคก่อนๆเบาะแสจาก comic และความเป็นไปได้ของเรื่องราวใน Monarch Legacy of Monsters ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างเชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ เรื่องแรกจะเป็นข้อมูลจากคำบรรยายใต้วิดีโอที่ทาง Apple ที วี เขาเขียนเอาไว้ เนื้อหาบอกเล่าเอาไว้ว่า หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดระหว่าง Godzilla กับเหล่าไททันที่ส่งผลสร้างความเสียหายให้กับซานฟรานซิสโก การปรากฏตัวของพวกมันยังช่วยยืนยันกับมนุษย์โลกว่ามอนสเตอร์ขนาดมหึมามีอยู่จริง Monarch Legacy of Monsters จะนำพาคนดูไปรู้จักและติดตามสองพี่น้องที่เจริญรอยตามพ่อของพวกเขา เพื่อค้นพบความเชื่อมโยงบางอย่างไปยังองค์กรลับที่มีชื่อว่า Monarch ข้อมูลการสืบค้นได้นำพาพวกเขาให้เข้าไปสู่โลกของพวกสัตว์ประหลาดดำดิ่งไปกับการผจญภัยของเจ้าหน้าที่ลีชอที่รับบทโดยเคิร์ตรัสเซลและไวแอตรัสเซลในสองช่วงเวลา ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และอีก ห้าสิบ ปีให้หลัง ฉะนั้นจากคำบรรยายเราน่าจะพอสรุปได้ในเบื้องต้นนะครับว่า Monarch Legacy of Monsters อาจจะเป็นเหตุการณ์หลังจาก Godzilla ภาคแรกที่เข้าฉายในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เปิดจักรวาล MonsterVerse ครับ อีกทั้งการนำเสนอจะมีการแบ่งเล่าเป็นช่วงเวลาในปีต่างๆที่เกิดเหตุการณ์สำคัญ เพราะเราจะได้เห็นเจ้าหน้าที่ลีชอในตอนเป็นหนุ่ม และในตอนที่เขากลายเป็นรุ่นลุงด้วยการใช้นักแสดงสองคน ซึ่งเคิร์ตและไวแอตรัสเซลนั้นเป็นพ่อลูกกันในชีวิตจริงนั่นเอง ผมขออนุญาตเสริมเกี่ยวกับบทเกริ่นนำของ Godzilla ฉบับปี สองพันสิบสี่ ไปด้วยละกันนะครับ เรื่องราวนั้นเปิดด้วยการบอกเล่าเหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อ Godzilla ได้ถูกล่อให้ไปยังเกาะปะการังบิกินี่อะทอลที่ตั้งอยู่ในเขตไมโครนีเซียของมหาสมุทรแปซิฟิก ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเกาะแห่งนี้ก็คือเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองจบลง สหรัฐอเมริกาได้ใช้เกาะดังกล่าวเป็นสถานที่สำหรับทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ครับผู้แต่งก็เลยเอาประเด็นนี้มาตีความใหม่ให้บิกินี่อะทอลเป็นที่ที่สหรัฐอเมริกาและรัสเซียร่วมมือกันเพื่อใช้ระเบิดนิวเคลียร์กำจัด Godzilla ไทม์ไลน์จะข้ามมายังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมื่ออิชิโร่ เซริซาวะและวิเวียนเกรแฮมนักวิทยาศาสตร์ของโมนาร์คตรวจพบโครงกระดูกขนาดใหญ่ภายในเหมืองยูเรเนียมในฟิลิปปินส์ครับ อีกทั้งพวกเขายังค้นพบดักแด้ตัวอ่อนของสัตว์ยักษ์ที่อันนึงฟักเป็นตัวแล้วแล้วก็ออกหน้ามุ่งสู่มหาสมุทรและอีกอันยังคงสภาพเดิมจากนั้นจะเข้าสู่ไทม์ไลน์ในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาปัจจุบันของเรื่องในตอนที่ Godzilla ต่อสู้กับมูโททั้งสองตัว สิ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นก็คือการเล่าด้วยช่วงเวลาต่างๆตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันก็จัดเป็นรูปแบบการเล่าของ MonsterVerse อยู่แล้ว นอกจากนั้นการที่ผู้สร้างใช้ชื่อเรื่องที่ไม่ได้ระบุชื่อ Monster ที่เป็นตัวเอก ก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มีความเป็นไปได้สูงที่เราจะได้เห็นการเล่าในเชิงประวัติความเป็นมา หรือวีรกรรมสำคัญของเหล่าสัตว์ยักษ์ที่ปรากฏตัวในจักรวาลนี้ครับนับตั้งแต่ Godzilla ฉบับปี สองพันสิบสี่ ก็จะมี Godzilla และมูโท Kong Skull Island ประกอบด้วยคอง Skullcrawler Mother Longlegs ที่มีลักษณะคล้ายแมงมุมขนาดใหญ่ Skur Buffalo ที่เป็นมิตรกับมนุษย์ Mine Squid หมึกยักษ์ เหยื่อที่ตกเป็นอาหารของคองครับ และ Spawn Mantis ตั๊กแตนที่มีลักษณะคล้ายท่อนซุง Godzilla King of Monsters ก็จะมีสัตว์ยักษ์ที่แฟนๆ Godzilla รู้จักเป็นอย่างดีได้แก่มอทรา โรแดน คิงกิโดรา กับมอนสเตอร์สมทบอย่างซิลล่า เบฮิมอสและอีกหลายตัวที่ไม่ปรากฏตัวครับ แต่ว่าโผล่มาเป็นชื่อในแผนที่ของโมนาร์ค เช่นเลไวซัน บาโฟเมต ไทฟอน และภาคล่าสุดที่เป็นการต่อสู้กับเมกา Godzilla ก็จะมีมอนสเตอร์ที่ยังอยู่ในดินแดน Hollow Earth ปรากฏตัวให้เห็นด้วยนะครับ เช่น War Bat หรือว่า Hell Hawk ซึ่งก็ต้องบอกว่า MonsterVerse ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ภาพยนตร์เท่านั้น แต่ว่า Legendary Picture ได้ขยายจักรวาลนี้ไปยังแอนิเมชันแล้วหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือ Skull Island ที่เข้าฉายใน Netflix ไปเมื่อมิถุนายนที่ผ่านมาครับ เรื่องราวจะเกิดขึ้นหลังจาก Kong Skull Island ประมาณ ยี่สิบ ปี เมื่อกลุ่มนักสำรวจทะเลได้เจอกับผู้หญิงปริศนาที่หลบหนีบางอย่างมาเจอพวกเขา ทั้งหมดได้เผชิญหน้ากับอสุรกายกลางทะเลครับ มันโจมตีจนทำให้เรืออับปาง กลุ่มตัวเอกพยายามจะเอาชีวิตรอดกระทั่งพวกเขามาเกยตื้นที่เกาะกะโหลกในที่สุด MonsterVerse ในฉบับ comic ก็มีหลายเล่มให้เราได้ติดตามนะครับ เช่น Skull Island The Birth of Kong ที่จะเป็นเหตุการณ์ก่อน Kong Skull Island Godzilla Aftershock วางจำหน่ายเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า ที่ว่าด้วยเรื่องราวก่อนที่จะเข้าสู่ Godzilla King of the Monster แต่ทว่า comic ที่ผมคิดว่าน่าจะเชื่อมโยงกับ Monarch Legacy of Monster ก็คือ Godzilla Awakening ที่วางขายครั้งแรกในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบสี่ โดยเรื่องราวก็จะโฟกัสไปที่อิชิโร่ เซริซาวะและพ่อของเขาโตเกียวปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ พ่อของอิชิโร่ได้ขอให้ลูกชายมาพบโดยด่วน จากนั้นเขาก็เล่าความลับให้ฟัง ซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ในวันที่ หก สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อฮิโรชิมาถูกระเบิดปรมาณูโจมตีจากเหตุการณ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เซริซาวะผู้พ่อพยายามจะตามหาสมาชิกในครอบครัวหลังเกิดเหตุ ทว่าเขากลับเจอแค่ลูกชายที่เพิ่งเกิดได้ไม่นาน ในตอนนั้นเองที่พ่อของเขามองไปบนฟ้า พร้อมกับเห็นเศษซากที่ลอยบนอากาศกำลังรวมตัวคล้ายกับมอนสเตอร์ เขาตระหนักได้ทันทีว่าอสุรกายเกิดขึ้นแล้วด้วยความโหดร้ายจากฝีมือมนุษย์ หนึ่งปีต่อมาเซริซาวะผู้พ่อก็ฝากลูกไว้กับพ่อแม่ของตนให้ช่วยเลี้ยงดูต่อ ในขณะที่เขาก็กลับไปรับราชการนะครับ และทำงานให้กับกองทัพเรือญี่ปุ่น กระทั่งเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อเรือของเขาได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเรือสัญชาติอเมริกันลำหนึ่งที่ส่งมาจากบนเกาะใกล้ๆตำแหน่งที่เรือของเขาแล่นผ่าน เมื่อเข้าไปตรวจสอบนะครับมันทำให้เขาได้เผชิญหน้ากับสัตว์ยักษ์ภายใต้สมญานามชิโนมุระ เซริซาวะผู้พ่อกับลูกเรือพยายามช่วยเหลือผู้รอดชีวิตแต่ว่าท้ายสุดมีเพียงเซริซาวะกับลูกเรือชาวอเมริกันเพียงคนเดียวที่รอดมาได้ และชื่อของเขาก็คือชอ ด้วยความประทับใจในการเอาตัวรอดนะครับ ชอจึงเสนอให้เซริซาวะมาร่วมงานกับรัฐบาลสหรัฐ ทว่าในตอนนั้นเองที่ทั้งสองได้เห็น Godzilla ปรากฏตัวขึ้นจากน้ำเพื่อเฝ้าดูชิโนมุระที่กำลังบินจากไป เซริซาวะได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในกองกำลังร่วมกันระหว่างญี่ปุ่นและอเมริกา โดยมีนายพลแม็กอาเธอร์เป็นผู้กำหนดเป้าหมายหลักให้ว่ากองกำลังหน่วยนี้มีหน้าที่สังหารสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่ไม่สามารถระบุสายพันธุ์ได้ หรือที่เรียกย่อๆว่ามูโท Massive Identified Terrestrial Organism โดยมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องปฏิบัติการอย่างลับๆ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ประชาชนทั่วโลกเกิดความแตกตื่น นับจากนั้นหลายปีต่อมานะครับเซริซาวะกับคณะปฏิบัติการก็เดินทางออกตามล่าชิโนมุระไปยังจุดที่มันโจมตีณสถานที่ต่างๆ แต่พวกเขาก็ยังหาวิธีกำจัดมันไม่ได้ ในขณะเดียวกันที่ที่ชิมุระไปปรากฏตัว เขาจะได้เบาะแสการพบเห็น Godzilla ไปโผล่ในละแวกนั้นด้วย ทว่าก็ไม่มีเพื่อนร่วมทีมคนไหนเชื่อเขานะครับ และยังมองว่ากิ้งก่ายักษ์กลางมหาสมุทรเป็นเพียงตำนานซะมากกว่า ทั้งนี้เกี่ยวกับพฤติกรรมไล่ตามบางสิ่งบางอย่างของ Godzilla ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ Godzilla มักจะไล่ล่าเป้าหมายที่มันรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นภัย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีคอง หรือว่าการบุกฐานของบริษัท Apex Cybernetics ที่แอบสร้างเมกา Godzilla ขึ้นมา บริบทของมันในจักรวาล MonsterVerse จึงเป็นเหมือนผู้รักษาสมดุลให้กับโลก สามปีผ่านไปนะครับเมื่อเข้าสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ชอไว้มาเชิญเซริซาวะไปยังศูนย์บัญชาการของโมนาร์คเพื่อพบกับดรโซมาเล็กที่กำลังทดลองเซลล์ที่เก็บมาได้จากหมู่เกาะในประเทศฟิลิปปินส์เซลล์ดังกล่าวเติบโตเมื่อสัมผัสกับรังสีครับ จากนั้นพวกเขาก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อมูลกันจนเซริซาวะได้ข้อสรุปว่า Godzilla กับชิโนมุระน่าจะอยู่บนโลกมาตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน เมื่อครั้งที่ชั้นบรรยากาศโลกเรายังอัดแน่นไปด้วยกัมมันตภาพรังสี กระทั่งเมื่อเกิดเหตุการณ์อุกกาบาตพุ่งชนโลก ส่งผลเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม จนทำให้กัมมันตภาพรังสีมีความเข้มข้นลดลง สัตว์ยักษ์ทั้งสองจึงย้ายไปอยู่ใกล้ๆกับแกนโลกที่มีรังสีเข้มข้นกว่าพื้นผิว แล้วก็หลับไหลอยู่ตรงนั้นเวลาได้เลยผ่านไปยาวนานจนพวกมันถูกปลุกให้ตื่นด้วยระเบิดปรมาณูที่เต็มไปด้วยกัมมันตภาพรังสี จากนั้นก็ผุดขึ้นมาบนแผ่นดินอีกครั้ง และด้วยสถานะที่เป็นศัตรู Godzilla จึงออกไล่ล่าชิโนมุระนั่นเอง ผมขออนุญาตเล่าเนื้อหาใน comic เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการ spoil เนื้อเรื่อง Monarch Legacy of Monsters หรือเปล่า เอาไว้เราค่อยรอติดตามรับชมซีรีส์กันอีกทีนะ แต่สิ่งที่จะชี้ให้เห็นก็คือปีที่ตรงกัน และตัวละครชอที่ปรากฏในเรื่องด้วยกันทั้งคู่ เอาละแม้จะไม่อยาก spoil เนื้อเรื่อง Godzilla ต่อ แต่สิ่งที่อยากจะเอามาบอกเล่าเอามา spoil คุณผู้ชมที่ชอบเล่นเกมผจญภัยแฟนตาซีนั้นมีแน่นอนนะครับ นั่นก็คือ HEIR of Light Eclipse เกม Idle อาร์ พี จี จากจักรวาล HEIR of Light เกมมือถือ อาร์ พี จี ภาพสไตล์อนิเมะแฟนตาซีตัวใหม่จาก Com to Us ผจญภัยไปในเรื่องราวแฟนตาซีสุดเข้มข้นกับนูอา หญิงสาวแสนสวยที่มีเทพธิดาลุดมิลล่าคอยคุ้มครอง การเดินทางของทั้งสองนั้นรายล้อมไปด้วยมนุษย์ เอลฟ์ fairy ยักษ์และ monster มากมาย กลุ่มตัวเอกจะต้องเอาชนะมังกรแห่งความมืดและรับประกันความอยู่รอดของโลกนะครับ ตัวเกมจะให้เรารวมกลุ่มตัวละครที่มีความสามารถเฉพาะตัวด้วยค่า attribute ที่แตกต่างกัน ก็เกิดเป็นการผสมผสานกลยุทธ์และการพัฒนาความสามารถตัวละครให้แข็งแกร่ง ทั้งในโหมดเนื้อเรื่อง โหมด พี วี พี หรือว่าโหมดต่อสู้กับบอสที่ท้าทาย HEIR of Light Eclipse ยังมาพร้อมกับระบบกาชาที่ให้ผู้เล่นได้สะสมเหล่าตัวละครที่น่าหลงใหล ตัวเกมรองรับภาษาไทยและเปิดให้บริการทั้ง iOS และ Android ใครกำลังหาเกม Idle อาร์ พี จี แนวแฟนตาซีใหม่ๆ ไว้เล่นติดมือถือก็ไปโหลดมาลองกันได้นะครับ ซึ่งสามารถโหลดได้แล้วตั้งแต่วันนี้ อีกทั้งผู้ให้บริการยังมีแคมเปญแจกของรางวัลที่หน้าเพจอีกเพียบทั้ง Galaxy Z Flip ห้า Galaxy เอส ยี่สิบสาม Apple Watch และอื่นๆอีกมากมาย ไปติดตามกันได้ที่หน้าเพจ HEIR of Light Eclipse ได้เลยนะครับ เอาละครับทีนี้มาดูข้อมูลที่ได้จากใน trailer กันบ้าง ข้อสังเกตแรกจะเป็นเสียงบรรยายของวิลเลียมแรนด้าที่บอกว่าเขาคงไม่สามารถย้อนอดีตไปแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาด แต่ว่าเขาอาจจะทิ้งบางสิ่งไว้เพื่ออนาคต มันคือสิ่งของบางอย่างที่เขาจะมอบให้หลังจากที่เขาตายไปแล้ว พร้อมกับการปรากฏเป็นซองใส่วัตถุที่เขียนแปะด้วยข้อความว่านี่คือสมบัติของวิลเลียมแรนด้าจากนั้นเราจะเห็นฉากลีชอในเวอร์ชันลุงที่กำลังดูวิดีโอที่ชายอเมริกันคนหนึ่งกำลังพูดกับหญิงสาวชาวญี่ปุ่น วิดีโอนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพของวิลเลียมกับภรรยาของเขานั่นเอง ถัดมาจะเป็นกลุ่มตัวละครสามคนนะครับ ซ้ายสุดน่าจะเป็นลีชอในช่วงวัยหนุ่ม กับตัวละครอีกสองคนที่สวมหน้ากากกันแก๊สพิษเอาไว้ ถ้าให้เดาแบบเชื่อมโยงก็คิดว่าตัวละครผู้ชายอีกคนที่อยู่ฝั่งขวามือก็น่าจะเป็นเซริซาวะผู้เป็นพ่อ หรือถ้าไม่ใช่นะครับเขาคนนี้ก็อาจจะเป็นวิลเลียมแรนด้าในช่วงที่ยังเป็นหนุ่ม ตัวละครผู้หญิงเอเชียคนนี้จากข้อมูลระบุชื่อของเธอว่าเคทแรนด้า เคทรับบทโดยแอนนาซาวาอินักแสดงสัญชาติออสเตรเลียที่มีเชื้อสายญี่ปุ่นครับ เคทเป็นครูที่รอดมาได้จากเหตุการณ์ G-Days หรือก็คือวันที่ Godzilla ต่อสู้กับมูโทที่ซานฟรานซิสโก นั่นเท่ากับว่าฉากที่เราได้เห็นเคทยืนมอง Godzilla ก็น่าจะเป็นอีเวนต์ Godzilla ปี สองพันสิบสี่ แต่เล่าผ่านมุมมองของตัวละครเคทนั่นเอง เคทเดินทางกลับไปยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อจัดการกับเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวครับทว่าเธอกลับค้นพบความลับที่พ่อของเธอไม่เคยบอก ประกอบกับการเหนื่อยที่จะหนีปัญหา ทั้งนี้เธอจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับความจริง ถัดมาจะเป็นฉากที่ Godzilla ปรากฏตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ตอนที่สหรัฐอเมริกาพยายามจะทำลายมันด้วยระเบิดนิวเคลียร์ เราจะได้เห็นสภาพเมืองซานฟรานซิสโกที่พังเสียหายหลังจากที่ Godzilla จากไปแล้ว ลีชอพูดในซีนนี้ว่าโลกกำลังลุกเป็นไฟ และเขาตัดสินใจแล้วว่าจะทำบางสิ่ง ซีนต่อมาเราจะเห็นตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาอีกสองคนนะครับ คนแรกก็คือเมย์ที่รับบทโดยเคซี่เคลมอน เมย์เป็นคนอเมริกันที่ย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่น เธอจะโดดเด่นเรื่องความฉลาดและการแก้ไขปัญหาต่างๆครับ อีกคนคือเคนทาโร่รับบทโดยเรนวาทาเบะ ซึ่งตัวละครทั้งสองคนก็น่าจะถูกวางบทมาเป็นตัวละคร support ให้กับเคทแรนด้าครับ คำพูดของลีชอจะเล่าต่อไปว่า สิ่งที่เขาจะทำคือภารกิจที่จะปกป้องโลกของพวกสัตว์ยักษ์และโลกของเรา เพราะนี่คือสิ่งที่เราต้องการให้โมนาร์คเป็น แทนที่จะไล่ล่าเหล่า monster ในแบบที่เป็นอยู่ ถ้าเธอมากับฉัน ฉันสัญญาว่าเธอจะได้รู้ทุกสิ่ง จากนั้นภาพจะตัดสลับไปยังลีชอในวัยหนุ่มที่กำลังเข้าสู่กระบวนการบางอย่างภายใต้ชุดสีส้มครับ พวกเขากำลังเข้าไปยังวัตถุทรงกลมที่ตีตราสัญลักษณ์โมนาร์ค สังเกตว่ามันจะมีช่องกระจกให้ส่องมาดูภายนอกได้ด้วย ผมก็เลยคิดว่าพาหนะทรงกลมอันนี้อาจจะใช้สำหรับพาเขาลงไปใต้น้ำที่มีปลายทางเป็นพิกัดของสัตว์ยักษ์ที่อยู่ใต้มหาสมุทร ในฝั่งของ monster ก็จะมีปรากฏให้เห็นด้วย สองตัว ถ้าไม่นับ Godzilla ก็จะมี monster ที่มีปีกคล้ายๆกับปีกของค้างคาว ที่บินข้ามหัวเราไปครับ กับอีกช็อตที่มันบินทะลุสะพานขึ้นมา สังเกตได้จากครีบของปีกที่เหมือนกัน และอีกตัวจะเป็น monster หลายขาที่อาจจะเป็นซิลล่า เราจะได้เห็นฉากที่วิลเลียมแรนด้ากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างด้วย ซึ่งเกร็ดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเขาก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม วิลเลียมเคยเดินทางไปกับเรือ ยู เอส เอส Lawton ทว่าเรือกลับถูกโจมตีและก็ทำลายโดยสัตว์ขนาดยักษ์ ลูกเรือตายหมด มีเพียงวิลเลียมที่รอดชีวิตมาได้ครับ ทางการสหรัฐจึงปกปิดความลับนี้โดยอ้างว่าเรือถูกโจมตีจากข้าศึก จากนั้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองจบลงได้หนึ่งปี ประธานาธิบดีแฮร์รี่ทรูแมนจึงออกคำสั่งให้นายพลดักลาสแม็กอาเธอร์ตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมา เพื่อตรวจสอบข้อมูลเรือล่มที่ไม่ทราบสาเหตุ และค้นหาข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับมูโท วิลเลียมแรนด้าได้เข้าร่วมหน่วยงานนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าสัตว์ยักษ์ที่ถล่มเรือ ยู เอส เอส Lawton เป็นเรื่องจริง และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบนั้นขึ้นอีก เขาจึงพยายามอย่างมากที่จะนำพาตัวเองให้ไปเยือนเกาะกะโหลก และค้นหาหลักฐานของสัตว์ยักษ์กระทั่งได้เจอกับคองที่นั่น ข้อสังเกตสุดท้ายก็คือซีนซากเรือขนาดใหญ่ขึ้นสนิมที่กำลังเอนลงมาทับตัวละครกลุ่มหนึ่ง ผมเดาว่าพวกเขาน่าจะเป็นเคท เมย์และเคนทาโร่ครับ ซึ่งถ้าอ้างอิงจากการพยายามเผชิญหน้าความจริงของหญิงสาว โดยเฉพาะการตามหาเบาะแสที่พ่ออย่างวิลเลียมแรนด้าทิ้งเอาไว้ มันจึงมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาทั้งสามคนจะเดินทางกลับไปยังสเกลไอแลนด์เพื่อหาข้อมูลเรื่องพ่อ อีกทั้งถ้าสมมติฐานเรื่องนี้จริง เราคงได้เห็นการผจญภัยฝ่าอันตรายของกลุ่มตัวเอก และคองก็อาจจะปรากฏตัวในเรื่องด้วยก็เป็นไปได้ครับ แถมเกี่ยวกับข้อมูลของ Godzilla Cross Kong The New Empire ที่จะเป็นภาพยนตร์ภาคต่ออย่างเป็นทางการของ Godzilla versus. Kong ณ ตอนนี้ทาง Legendary Picture มีปล่อยทีเซอร์สั้นๆออกมาเมื่อช่วงเดือนเมษายน พร้อมกับคำบรรยายที่ระบุว่า หนังภาคใหม่ของ MonsterVerse เรื่องนี้จะนำพาเราไปค้นพบกับประวัติศาสตร์ของไททันทั้งสองตัว โดยเฉพาะประวัติต้นกำเนิดของพวกมัน ความลับของ Skull Island และสิ่งอื่นที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ในขณะเดียวกันก็จะมีการเล่าถึงการต่อสู้ในตำนานเรื่องเล่าของทั้งคู่ว่าทำไม มนุษยชาติจะต้องเชื่อมโยงผูกพันกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไปตลอดกาล Godzilla Cross Kong The New Empire จะมีกำหนดการเข้าฉายในวันที่ สิบสอง เมษายนปีหน้าครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมว่าเราต้องรอดู trailer กันก่อนเดาว่าถ้า Monarch Legacy Monster เข้าฉาย กระแสจะกลับมา ซึ่งในตอนนั้นเราน่าจะได้เห็นตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่องนี้ Monarch Legacy of Monsters มีกำหนดการเข้าฉายใน Apple ที วี ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ วันแรกจะฉาย episode ที่ หนึ่ง กับ สอง พร้อมกัน จากนั้นก็จะฉายสัปดาห์ละ หนึ่ง ตอนนะครับ โดยซีรีส์จะมีทั้งหมด สิบ episode ความยาว อี พี ละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับ ผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนไปผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะ เอาละขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Take the form of my sword.